นี่พี่น้อง นี่ นี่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  หักเอาเลยซ้ำนี่นี่พี่น้องนี่ ลบตา นี่นี่ ปึ๊บนี่ นี่ พี่น้อง มาจอบเบิ่งอันหนอไผ่ข้างทางพี่น้อง นี่ก็กำลังอัน ปงหนอขึ้นมา นี่ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนวันนี้แม่นิด บ่ได้ตั้งใจมาเก็บอหย่างทั้งนั้นแม่นิดสิไปซื้อนม พอดีก็เลยแวะมาเบิงกอไผ่กอนี่พี่น้องนี่อยู่ข้างหลังแม่นิดนี่ นี่กอไผ่ เกิดตามข้างทางเด้อพี่น้องแม่นิดมาจอบเบิง บ่ทันแม่พี่น้องเบิงเบิงเบิง เพิ่นออกนอจนว่าเพิ่นใหญ่แล้วนี่นี่ เห็นบ่พี่น้อง ออกนอจนใหญ่แล้วพี่น้องเบิงเบิง พุ่นน่ะ ที่ว่านี่เป็นนอข้าเจ้าเด้ เห็นบ่บ่ทันแม่ มาบ่ทัน นี่ กอไผ่ เดี๋ยว นี่เพิ่นนั่น โผล่ออกขามหัวมานี่ เดี๋ยวแม่นี่สิขุดไปปลูกอยู่ พันธุ์นี่นอใหญ่ดี เดี๋ยวสิมาขุดไปปลูกเอากระจกมาขุด นี่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ล่ามออกมานี่ ถนนเด้อจ้ะนี่มองนี่เป็นถนน เป็นถนนจ้ะ ถนนส่วนรวมนี่ พี่น้อง มาจอบเบิ่งอันนอไผ่ข้างทางพี่น้อง เบิ่งบ่ทัน แตกขึ้นสูงแล้ว พุ่นน่ะสูงสูงแล้วบ่ทันแม่โอ้โห บ่ได้มาเบิ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่ได้ออกอาทิตย์หนึ่ง สูงนี่นี่จอบไว้ อีก2 มื้อเดี๋ยวสิมาเบิ่ง นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ นี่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  หักเอาเลยซ้ำซ้ำอันนี้ ซ้ำเห็น เดี๋ยวเขาสิอันนี้ก่อน เดี๋ยวเขาสิแก่ก่อนนี่นี่นี่เห็นเราเอาเลยนี่นี่พี่น้อง นี่นี่ เห็นปุ๊บเอาปับอย่ารอซ่า จังสั่นบ่ได้ นี่ สั่นบ่ได้กิน นี่พี่น้อง นี่แหนง แหนงก็เอา นี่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 ความสูง สูงขึ้นแล้วเอาเมด พี่น้อง นี่พี่น้องว่าสิบ่เอาเอาโหลดอะ เพราะว่าเอาไว้ กว่าเขาสิมา เขาก็แก่เร็วแห้งค่ะ เสียดาย เสียดายแห้งนี่ โอ้ยบ่ทัน ไผ่ก่อนี่ โอ้ พี่น้องนี่ พุ่นน่ะ บ่ทันแม่ นี่ ข้างทางจ้ะนี่ นี่ นี่ เสียดาย ไปโหลดนอนหน่อยๆ นี่นี่นี่พี่น้องนี่ลบตา นี่นี่ ปึ๊บนี่ นี่ โอ้พอได้แกงอยู่ ออกนอจนใหญ่แล้วพี่น้องเบิงเบิง พุ่นน่ะ ที่ว่านี่เป็นนอข้าเจ้าเด้ เห็นบ่บ่ทันแม่ มาบ่ทัน นี่ กอไผ่เสียดายแห้งนี่ กอไผ่ล่ามมาจากบ้านหลังนี้เด้พี่น้องนี่ล่ามมาจากบ้านหลังนี้ออกมาขนาดมีพื้นกำแพงกันไว้เด้พี่น้อง กำแพงปูนกันเด้ เพิ่นแต่ นอออกมา นี่ ได้แค่นี้ละเมื่อนี้ เดี๋ยวย่างไปร้านค้าก่อนแม่นี่สิมาเอา บ่ได้เอาถุงมานำพี่น้อง เดี๋ยวแม่นี่สิกลับมาเอา หักไว้หักถิ่มไว้ กลับไปร้านค้าก่อนจังมาเอาจ้ะเดี๋ยวแม่นี่ไปร้านค้าก่อนเด้อ นี่พี่น้องไปร้านค้า ไปร้านค้าได้ถุงมาแล้ว มาใส่หน่อไม้พี่น้อง นี่ ก็ได้เติบหลายเติบอยู่เด้อแกงหม้อหนึ่งอยู่เด้อพี่น้องนี่นี่หน่อไม้ เดี๋ยวเอาไปแกงเมนูหน้าจ้ะ วิธีคลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปหน้าแกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนู เก็บอันหญ้าเอ็นยืดมาเฮ็ดน้ำยาน้ำ นี่ เอาให้หมด หน่อน้อยๆนี่แน่ก็เอาโลดเพราะว่าถึงเอาไว้ กับบ่ทันเขาพี่น้องนี่พี่น้องนี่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  ต้องแนมดีๆเด้ นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่หน่อน้อยๆก็เอา โอ้ยแกอัน เป็นอันนี้ นี่พี่น้อง จ้าพี่น้องคลิปนี้แม่นี่ก็ไปก่อนเด้อมาสั่นๆบ่ได้ตั้งใจมาเก็บแต่ว่ามาเจอหน่อไม้จ้ะก็เลยเก็บได้นี่ ได้แกงหนึ่งพอดีพี่น้องเดี๋ยววัน แม่นี่ก็ คลิปหน้าเด้อแม่นี่สิเฮ็ดคลิปแกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนู นี่พอดีไปซื้อเครื่องซื้อแนวมาใส่แล้วพี่น้องคลิปหน้าติดตามเด้อพี่น้องว่าแม่นิดแกงหน่อไม้ พันนี่สิแซ่บบ่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งๆให้แม่นิดนำเด้อพี่น้องจ้าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปจ้าพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย ได้แค่นี้ละมื้อนี้ เดี๋ยวย่างไปร้านค้าก่อนแม่นี่สิมาเอาบ่ได้เอาถุงมานำพี่น้อง เดี๋ยวแม่นี่สิกลับมาเอา หักไว้หักทิ่มไว้ กลับไปร้านค้าก่อนจังมาเอาจ้ะเดี๋ยวแม่นี่ไปร้านค้าก่อนเด้อ บ๊ายบายกลับบ้านแล้วพี่น้องบ๊ายบาย